อันนี้โอ้ละอันนี้ไม่เลย
ไอ้ ก็เร็วเร็วเร็วลากเร็ว
หนักโอ้ เอ้ย อุ้ยไปมาเองเลย โอ้
ระวังชนคุณยาย
มูอีสาม มูอีสามกิโล โอ้โอ้เป็นโอ้โอ้สิบกิโล เป็นเจ็ดกิโล โอ้ยเนี่ย อืมโอ้ยน้ำหนักเท่าไหร่
โก้สี่เป็นไงโก้หนักยี่สิบโล
ฮะ ใคร
โกโก้
ยี่สิบโล โอ้โอ้เอโอ้ไม่เป็นไรหรอกแต่ สองมูชิอ่ะ มูชิอ่ะโอ้ยนี่แหละ หนักที่สุดเลย เออเหมือนว่ามันเป็นเหนื่อยมากเลย
อืมไม่เหนียว
โอ้